สวัสดีครับวันนี้ลุงแดงมีโอกาสได้มาล่องเรือที่ท่าน้ำสิงชัยเมืองลำปางนครแห่งความสุขซึ่งเป็นการ,ริเริ่มของคนหนุ่มรุ่นใหม่ไฟแรงของลำปางเขากำลังสร้างส,างสิ่งดีๆให้กับเมืองลำปางบนแม่น้ำวังแห่งนี้ที่เคยยิ่งใหญ่และเขากำลังจะสานต่อให้ยิ่งใหญ่ยิ่งขึ้นมาทำความรู้จัก กับผู้ที่วิเริ่มกันนะครับครับผมปุ้ยครับผมเือข่ายลำพางรักมังก่าแล้วก็สมาคมท่องเที่ยวนะครับเรือลำนี้นะครับเกิดขึ้นจากการระดมทุนของภาคประชาชนเนื่องจากว่าเรามีแผนพัฒนาแหล่งไน่ท่องเที่ยวที่มีศักยภาพครับแล้วก็เทศบาลเนี่ยเขาก็ได้ทํฝสายพับได้ให้แม่น้ําวังขึ้นมาสวยงามแบบที่เห็นอยู่นะครับพวกเราก็เลยคิดว่าเอ๊ะมันน่าจะมีกิจกรรมอะไรใหม่ๆที่จะช่วยดึงคนเข้าจังหวัด ต้นการท่องเที่ยวของจังหวัดสักหน่อยอนะครับก็มีการระดมความคิดกนันเนาะก็มีการระดมทุนกันทั้งผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยวคือขายลำปางรักเมืองเก่าตัวแทนจากํำบลพิชัยของกองต้าด้วยนะครับไปถึงปงสนุกนะครับแม่เมาะแล้วก็เสริมงามด้วยลักษณะการวิ่งนะครับเราจะสามารถรับได้หลายจุดเลยที่มีท่าขึ้นลงนะครับใต้สุดจะเป็นที่สวนสาธารณะพิรมทานเหนือสุดจะไปถึงวัดพระแก้วดอนเต้าสุชาดาลามครับหรือว่า ศาลเจ้าแม่สุชาดาตรงนั้นครับซ้ายขวาก็จะมีน้องๆเยาวชนที่มาฝึกอบรมเป็นคนเล่าเรื่องบนเรือนะครับก็จะเล่าให้ฟังว่าประวัติเมื่อก่อนตรงนี้มีอะไรเป็นยังไงเนี่ยแล้วตรงนี้ปัจจุบันยังอยู่นะเช่นว,วัดเกาะวารุก,กาลาม ที่มีท่าจอดเรือสำเพานะครับสำเพารัชดาร้อยเจ็ดปีนะเพิ่งเฉลิ่ฉลองไปก็จะมีคนเล่ารายละเอียดลึกๆให้ฟังนะครับทริปนี้จริงๆจุดแวะเนี่ยเยอะมากครับสองฝั่งครับแต่เราจะให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเลือกสักสองจุดเพราะว่ามันจะใช้เวลารวมๆประมาณสองชั่วโมงเศษๆแต่ที่แนะนําที่หนึ่งคือกาดไผ่พิรมนะครับอยู่หลังวัดประตูป่องที่นั่นยังเป็นศูนย์รวมของสินค้าโอท็อปสินค้าเลิียัพันชุมชนของชาวบ้านทัน้งมอำเภอมาวางไว้อยากให้ไปดูที่นั่นแล้วก็ช่วยอุดหน,นุน เพราะว่าเป้าหมายเราอันนึงก็คือเราอยากให้2ฝั่งแม่น้ําวังแล้วก็ทั้งจังหวัดนะครับมีส่วนร่วมในการสร้างโครงการวังริเวอร์ครู e นี้ขึ้นมานะครับในทั้งด้านเศรษฐกิจก็ดีทางตรงหรือทางอ้อมก็ดีนะครับใครที่สนใจอยากจะมาจองเรือต้องติดต่อ,อยังไงครับไปที่เพจของวังริเวอร์ครู e นะครับหรือว่า l i น์แอดวังริเวอครับภาษาอังกฤษนะฮะเรือของเราเนี่ยนะครับได้รับใบอนุญาต จากกรมเจ้าท่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับถูกต้องตามกฎหมายมีประกันอุบัติเหตุอะไรทุกอยางนะครับในอนาคตเราจะไปเชื่อมโยงกับเส้นทางเรือและรถม้าแล้วก็รถลางในการเที่ยวชมเมืองเก่าอีกด้วยนะครับก็จะมีโปรแกรมทัวร์ใหม่ๆขึ้นมาให้เป็นทางเลือกกับคนที่จะมาเยือนลำปางด้วยครับผมครับและนี่ก็คือสิ่งดีๆที่กําลังเกิดขึ้นจากคนรักเมืองเก่าและกําลังจะให้คนรุ่นใหม่และคนยุคต่อๆไปได้สารต่อความยิ่งใหญ่ของลำปางนครแห่งความสุข และแม่น้ำหวังแห่งนี้โปรดติดตามและเชิญชวนมาท่องเที่ยวบนเรือลำนี้กันนะครับพี่น้องชาวลำปางและพี่น้องชาวไทยครับชมนาทีสวัสดีครับผมเป็นนักเล่าเรื่องนะครับชื่อว่าอาร์มนะครับแล้วก็มีวิวแล้วก็ขนมไทยนะครับ เป็นนักศึกษาเพิ่งจบอุยมศึกษาชั้นที่6นะครับแล้วก็ส่วนผมแล้วก็นักเล่าเรื่องวิวชื่อวิวเนี่ยครับก็จบที่วิทยาลัยศิลปาลำปางนะครับมีหน้าที่เป็นนักเล่าเรื่องนะครับระหว่างทางแล้วก็มีการเสิร์ฟอาหารให้กับลูกค้าด้วยครับส่วนนี้ก็สนุกมากครับแล้วก็ยินดีนะครับที่ได้มาทําแล้วก็มาได้มาร่วมงานครับเชิญชมนัทีนะครับแล้วก็ได้ประสบการณ์ใหม่ๆไปด้วยนะครับขอบคุณครับครับผมอุณนพรัก์ สัมภโรครับบรรยากาศที่ดีมากครับในชีวิตเนี่ยทั้งสองฝั่งเนี่ยผมเคยไปมาทั้งสองฝั่งนะแต่คิดมาตั้งนานว่าลำบางเราเนี่ยน่าจะมีมีการท่องเที่ยวทางน้ำบ้างเหมือนอย่างที่หลายๆเมืองก็ามีสม่วนมากเวลาผมไปสามประเทศเนี่ยผมจะชอบนั่งเรือตามแม่น้ำเนี่ยสวยงามมากแต่ของเรานี่ก็ถือว่าถิ่วถิวทัดก็สวยงามใช้ได้เลยเนะครับทั้งสองฝั่งเราได้จะส่งเสริมการท่องเที่ยวทางน้ำของเรายเนี่ยสิ่งสำคันคือ มีสถานที่สวยงามและก็สำคัญทันหลายแห่งนะอย่างที่ผมเราอยู่กันตอนนี้ก็คือเป็นหลังวัดหลวงพ่อเกษมเมื่อตรงข้ามก็เป็นวัดเจ้าแม่สุธาดานฮะซึ่งเป็นวัดโบราณที่ประวัติมารโาดน,นะครับว่าประทับใจครับก็อใหญ่เกษมชวนพวกเราลองมาลองมานั่งเรือล่องไปน้ำวงังชมเวทัศน์ ของข้างไปน้ำวังดูนะครับครับผมไม่เตี๊ยปนเด็กนะครับเรือลํานี้จุคนได้ประมาณ1 2ถึง18คนแล้วก็เรือลํานี้ก็เป็นเรือลาแรกนะครับซึ่งใช้ในการท่องเที่ยวของแม่น้ําวังนะครับมีใบอนุญาตถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างนะครับในท้ายเรือก็มีความชํานาญในการบังคับเรือแล้วนอกจากนั้นเราจะมีชูชีพนะครับเพไว้ป้องกันในเวลาเกิดอันตรายเกิดขึ้นนะครับถ้ามาเที่ยวลำปางน,นะครับก็อย่าลืมมา ชมแม่น้ําวังโดยเรือลานี้นะครับชื่อเรือชมนาทีนะครับขอเชิญชวนนะครับรับรองกุ้มค่าและไม่ผิดหวังแน่นอนคลับแล้วนี่ก็คือบรรยากาศของการล่องเรือชมนาทีชมความงามสองฝั่งของแม่น้ําวังอยากให้ทุกท่านได้มาเห็นบรรยากาศแบบนี้แบบที่ลุงแดงได้มีความสุขกับน้องๆและทีมงานเรือชมนาทีมาแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนเชิญชวนพี่น้องชาวลำปางและพี่น้อง